สวัสดีครับ อันนี้เป็นสรุปการ แจ้งตรวจนะครับ รอบที่1นะครับของคุณภควัฒน์นะครับ ห้อง ประมาณ 35 ตารางเมตร ห้อง 2022 นะครับ ชั้น 20 ห้องที่ 22 นะครับ ทีม AE Inspector เรานะครับ ก็อันนี้เราก็ตรวจพบนะครับ เข้ามาอย่างแรกเลย เราก็จะพบเรื่องของ คราบเลอะของเม็ดสีเนี่ยเป็นจำนวนมากเลยนะครับ ก็เป็นรายการเล็กน้อย แล้วก็เก็บสีเก็บรอยเลอะตามธรณีประตูต่างๆ พื้นหน้าห้องน้ำบริเวณนี้ลามิเนตมีการยุบยวบนะครับ ห้องน้ำทั้งหมดปกติเรียบร้อยดี ใต้อ่างไม่รั่วไม่ซึมชักโครกทำงานปกตินะครับ ส่วนตรงนี้นะครับ ในส่วนของตรงนี้จะมีนิดนึงก็คือยาแนวของตัว คานตัวนี้ครับ คานพื้นที่กั้นระหว่างส่วนอาบน้ำ shower เนี่ยกับส่วนที่เป็นส่วนแห้งชักโครกตัวนี้ครับ ยาแนวตรงนี้มันไม่ค่อยเรียบร้อยนะครับ ที่ลูกศรสติกเกอร์ชี้ตรงนี้คือมันมีน้ำไหลออกมาจากข้างในนะครับ อันนี้เดี๋ยวก็จะให้เขายาแนวให้เรียบร้อยนะครับผม แล้วก็มีการเก็บยาแนวตรงนี้ที่มันเป็นคลื่นตรงนี้นะครับให้เรียบร้อยด้วย พวกนี้ก็จะเป็นการเก็บรอยเล็กๆน้อยๆซะเป็นส่วนใหญ่นะครับ ห้องเนี้ยส่วนใหญ่แล้วไม่ได้มีอะไรมากมายนะครับ ก็จะเป็นการเก็บเล็กเก็บน้อยซะมากกว่า แล้วก็จะมีอย่างเช่นอย่างเงี้ยครับ ตัวเนี้ยไม่แน่นนะครับ ต้องให้มันปรับนิดนึง มันโยกนิดนึงนะครับ ระบบไฟฟ้าระบบแอร์ทุกอย่างทำงานได้ปกตินะครับ พื้นพวกนี้ก็จะเป็นรอยเลอะซะเป็นส่วนใหญ่ พื้นยุบเนี่ยมีแค่จุดเดียวเลยนะครับ นอกนั้นก็จะเป็นเก็บคราบรอยสีเลอะนะครับผม ส่วนตรงนี้ก็จะเป็นเรื่องของผนังไม่เรียบนะครับ มันดูเป็นคลื่นเป็นหลุมนิดหน่อย แอร์ซัมซุง2ตัวเนี่ยก็ทำงานได้ปกติเลยนะครับ บานประตูนะครับ ก็จะมีบานตรงนี้มีมือจับไม่แน่นนิดนึง แล้วก็มีรอยถลอกบินเนี่ย2จุดด้วยกัน นะครับ ตรงนี้ก็จะเป็นพวกรอยเลอะสีเข้าไปด้านในกระเบื้องแผ่นนี้นะครับ จะมีอาการกระเดิดกระเดิดก็คือปูไม่เท่ากันเวลามีโอกาสที่เดินแล้วเตะมันอาจจะเจาะเท้าได้ เตาไฟฟ้าอะไรทำงานปกตินะครับ ส่วนของตัวนี้เองก็คือผนังเป็นรอยไม่เรียบนะครับ ก็เดี๋ยวให้เก็บให้เรียบร้อยนิดนึง เราเก็บพวกผนังต่างๆรอยเลอะสีตรงนี้คราบตามคราบบานประตูนะครับ มันจะมีอาการเรื่องของเวลาเปิดปิดแล้วค่อนข้างฝืด นิดนึงจะมีเสียงนะครับ ดังอย่างเงี้ยเอี๊ยดๆนะครับ ก็เดี๋ยวให้ เก็บนิดนึงทำความสะอาด ผมเข้าใจว่าตัวรางน่าจะมีอะไรเลอะอยู่นะครับ อันนี้หลุดออกมานะครับเดี๋ยวผมแปะคืนนิดนึง โอเค ถัดมาตรงนี้ครับ เรื่องของพื้นนะครับ ก็จะให้เก็บทำความสะอาดพวกพื้นกระเบื้อง พวกสีต่างๆนะครับ แล้วก็ทำความสะอาดพวก ระแนงต่างๆ พวกนี้ด้วยนะครับ กลอนประตูอะไรทำงานได้ปกติดีนะครับ ไม่มีปัญหา ถัดไปเดี๋ยวเราไปดูในห้องนอนกันนะครับ ห้องนอนนะครับ บานกระจกนี่ก็ปกติอาจจะมีคราบเลอะตามขอบบ้านเดี๋ยวเขาจะคลีนให้นะครับ แล้วก็มีคราบเลอะสีนะครับ จุดหนึ่งที่เห็นก็คือจะมีเรื่องของสวิตช์ไฟตรงนี้มันตัวสวิตช์มันเอียงนิดนึงนะครับ มันบุ๋มลงไปฝั่งทางขวาตรงนี้ ส่วนรอบ ตัวเฟรมอลูมิเนียมตัวนี้ก็จะมีคราบเลอะก็เก็บทำความสะอาด โดยรวมก็สำหรับที่นี่ก็จะประมาณนี้นะครับ ไม่ได้มีอาการร้ายแรงอะไรนะครับ ประมาณนี้เลย ยังไงวันนี้ AE Inspector ก็ขอขอบคุณนะครับที่ให้เรามาตรวจ ก็เป็นวิดีโอสรุปการตรวจสำหรับลูกค้าที่ไม่ได้เข้ามานะครับ ก็เดี๋ยวยังไงเดี๋ยวรอบ 2 เรามาตรวจอีกทีนึงแล้วเดี๋ยวดูการแก้งานว่าเป็นยังไง วันนี้สวัสดีครับ